อยากบอกว่าเป็นเนื้อโคขุนแดดเดียวที่โคตรนุ่มและก็อร่อยมากนะครับ กินกับข้าวเปล่าร้อนๆ คือแบบโหฟินเลยนะครับ พอดีไปเจอคลิปใน TikTok มาเห็นคนรีวิวเยอะมากเลยนะครับ อยากบอกว่ามีฮาลาลด้วยนะครับผม ขั้นตอนในการทำไม่ยากเลยนะครับ แค่ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน กินกับข้าวร้อนๆ คือแบบโหฟินมากเลยนะครับ สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับผม
มันกับข้าวร้อนๆ นะครับผม อื้อหือ อร่อยมากนะครับ เนื้อหอมนุ่มและก็แบบไม่เหนียวเลยนะครับ
Ni sedap eh.
Lemak ah.
Lemak. Hancur dalam mulut. นุ่มละลายในปาก Tahan lagi.
เราสั่งแบบเนื้อติดมันนะครับผม เนื้อหอมนุ่มและก็แบบไม่เหนียวเลยนะครับ นี่ครับ มีฮาลาลด้วยนะครับผม ถ้าใครจะลองก็ลองได้นะครับ อร่อยมากนะครับ